ทิม ซูเผยไฟต์กับฟุนโดร่าเป็นการเดิมพันที่สูงมาก โดยล่าสุดนั้นทิม ซูร์แชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนการชกกับทางเซบาสเตียน ฟุนโดร่าในเช้าวันนี้ว่าไฟต์นี้เป็นการเดิมพันที่สูงมาก เพราะว่าถ้าผมผ่านไฟต์นี้ไปได้ ผมก็จะมี super fight กับทางเทอร์เรนซ์คอฟอร์ด ความยิ่งใหญ่และโชคชะตารอผมอยู่ เขาเก่งมาก ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่เขาทำได้สำเร็จ เขายอดเยี่ยมมาก คุณไม่สามารถโกหกเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้ เขาเป็นนักชกที่ยอดเยี่ยม และสิ่งที่เขาทำในอาชีพพ่อค้ากำปั้นของเขามันดีมาก เขาสามารถเพิ่มพิกัดมาที่พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ได้ เขามีทักษะ เขาแข็งแกร่งเช่นกัน ผมไม่คิดว่าเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนัก เขาอยู่ใน สาม อันดับแรกเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ แน่นอนว่ามีทางนายะอินุเวะ ซาอูลคาเนโล อัลวาเรส และเขาเทอร์เรนซ์คอฟอร์ด ผมอยากชกกับเขา ทิม ซูกล่าว สำหรับทิม ซูเขาจะขึ้นชกกับเซบาสเตียน ฟุนโดร่าเพื่อชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ ดับเบิลยู บี ซี ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ในเช้าวันนี้นั่นเอง